ประสบการณ์กว่า สิบ ปีของป๋าเมฆนะ ถ้าถามว่าค่ายไหนให้รถออปชั่นคุ้มค่ามากที่สุดป๋าเมฆยกให้นี่เลย ค่ายมิตซูบิชิ และวันนี้ป๋าเมฆมาเอาใจ คนรักรถ เจ็ด ที่นั่งรถใหญ่นะ มีอะไรบ้างมาดูกัน อย่าง สอง คันแรกนี้นะป๋าเมฆบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต สองจุดสี่ จี ที มีคำว่าพรีเมียมปี สองพันยี่สิบ ด้วย วันนี้ป๋าเมฆยกมาให้ สอง คันป๋าเมฆบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เฮ้ย รุ่นท็อปแบบนี้ค่ายคู่แข่งเขาปาไปเป็นล้านนะ วันนี้ผ่อนอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองอะและออปชั่นคุณดูดิ แค่ดูก็รู้แล้ว นี่เรดาร์ cruise control พร้อมความปลอดภัยอื่นๆอีกเพียบ นี่ระบบไฟหน้าคุณดู Full แอล อี ดี มีตัวล้างกระจกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นไง ส่วนภายในเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้า มีจอ แอล ซี ดี รองรับกล้องรองรับ navigator เต็มไปหมดเลย ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ผ่อนสบายกว่านั้นนี่ป๋าเมฆยกมาให้อีกหนึ่งคัน กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที คันนี้ปี สองพันสิบหก แต่ผ่อนแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเป็นไง สบายใจไหม ใครสนใจคันไหนทักมาได้เลย แต่ถ้าใครบอกว่าป๋าฮะ ผมเพิ่งมีครอบครัวอยากได้ เจ็ด ที่นั่ง แต่อยากได้แบบว่าผ่อนสบายได้ไหม นี่เลยฮะ Mitsubishi Xpander เจ็ด ที่นั่งเช่นเดียวกัน ในค่ายคู่แข่งอื่นๆนะ บอกเลยว่าเขามานำสุดด้วยด้านหน้าเนี่ยดูดุดัน และภายในกว้างขวางมากที่สุดใน segment เดียวกัน คันนี้นะ แอบแต่งหล่อด้วย คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบสอง นี่แอบแต่งหล่อใส่สเกิร์ตรอบคันมาให้แบบนี้นะฮะ เดิมทีป๋าเมฆจะตั้งราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ลดราคาประเดิมคลิป ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นตัวเดิมๆ ราคาจะประหยัดย่อมเยามาหน่อย คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกัน คันนี้จะราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะจ๊ะ แต่สบายราคาต่ำครึ่งล้านนี่เลยนะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คุณสนใจคันไหนสามารถสอบถามมาได้เลย และที่สำคัญป๋าเมฆการันตีความพึงพอใจ ออกรถไปเปลี่ยนได้ภายใน ห้า วัน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์นาน สอง ปี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้ตรวจพบซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญหากรถมีปัญหาโทรหาป๋าที่เบอร์นี้ ป๋าจะแก้ปัญหาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะทุกปัญหาป๋าจบให้